เมื่อคืนที่พระอาจารย์นำภาวนา ก็ได้ความ ประสบการณ์แล้วกันว่า มันก็คือว่ามันเป็นการเรียนแบบนี้มันเป็นการเรียนทวนกระแสกับการเรียนแบบวิธีการทางโลกหรือแม้กระทั่งตอนที่เรามาเรียนปฏิบัติธรรมโดยใช้กระบวนการทางโลกมาเรียนเนี่ยก็คือมันวิปัสสนามันเหมือนว่ามันพอมันแตะรู้เงี้ยมันเป็นรู้ที่อยู่ในความว่าง พอรู้แล้วมันเป็นความรู้เช่นว่าพอมาแตะที่กายเป็นจากกายเป็นความรู้เรื่องกายแต่ว่าแล้วมันเก็บไม่ได้ ความรู้มันเก็บไม่ได้เหมือนการเรียนทางโลกที่มันเก็บเป็นคลังความรู้ได้เหมือนห้องสมุดมีหนังสือเต็มไปหมดเลยแต่นี่มหาสมุทรแห่งความรู้หรือญาณปัญญามันไม่มีแต่มันกลับเป็นความรู้ขึ้นมาได้เมื่อเราไปแตะสมมติว่าเราแตะไปที่เวทนาจะเป็นความรู้เรื่องเวทนาอันนี้ว่า มันเห็นไปต่อว่า ความรู้เรื่องกายเนี่ยจากกายจากรูปเนี่ยเป็นความรู้เรื่องรูปเนี่ย มันจึงว่าเดิมมันไม่ได้เป็นรูป เดิมจะมีขันธ์มันไม่มีขันธ์มาก่อนเพราะนั้น เมื่อมาเป็นขันธ์มันจึงสักว่าขันธ์ สักใช้ว่าขันธ์ธาตุสี่ก็เหมือนกันไม่ใช่ว่าอยู่ๆมันมีธาตุสี่ขันธ์ห้าเสถียรขึ้นมาก่อนแต่มันไปเจอก่อนที่มันจะปรุงคือว่าธาตุสี่ขันธ์ห้าขึ้นมาแล้วตรงนั้นมันก็คือว่า คราวนี้มันก็เลยเห็นความสำคัญหรือแง่งามในการของเจริญมรรคฮะมรรคก็เจริญไปเองอันเกิดจากการที่ ถ้าเปรียบเทียบจากคำของพระอาจารย์นั่นคือเหมือนไปเจอ เมล็ดข้าวสารแล้วก็อวิชชาก็แตกออกอันนี้ว่ามันก็ต้องอยู่ด้วยกันอยู่คราวนี้ว่าที่อยู่สำคัญคือหลังจากนี้คือมรรคก็กลายเป็นเครื่องอยู่แล้วทำให้ว่าชีวิตน่ะมีความเอาขันธ์ห้าน่ะเป็นคู่มือในการเรียนรู้แล้วก็ขัดเกลาชีวิตไปไอชีวิตที่ว่าสักแต่ว่าซึ่งไม่ได้มีมาก่อนเนี่ย แต่ว่ามันได้มาแล้วเงี้ยมันก็ต้องใช้ขัดเกลาแล้วก็เลี้ยงก็อาศัยไปคราวนี้ว่า กระบวนการการเรียนเนี่ย มันจึงไม่หนักเพราะว่ามันเก็บไม่ได้ตัวความรู้นั้นเองเนี่ย มัน ไม่สามารถใช้สุตตะจินตะได้แต่ว่าเอาสุตตะจินตะมาเล่าย้อนหลังได้แต่ตัวภาวนามยปัญญาที่เกิดขึ้นคือ ผมเลยเข้าใจที่บอกว่าปัญญาคือความว่างอ่ะคือมันไม่ใช่ว่างหายไปแต่ว่ามันว่างจากมันไปเจอสิ่งเดิมก่อนที่จะมีสิ่งทั้งปวง มันก็ว่างจากความมั่นหมายทั้งหมดว่างจากขันธ์ที่ว่าสักแต่ว่าขันธ์เพราะนั้นมันก็จึงไม่มีว่าคือปุถุชนโสดาสกิทานาคาอรหันต์อย่างเงี้ยมันก็เป็นชื่อสมมุติไงมันก็เป็นชื่อขึ้นมาเท่านั้นมันจึงไม่มีบอกว่าถ้าสำเร็จแล้วมันจะอยู่ในร่างฆราวาสหรือร่างพระเถระเงี้ยไอ้ร่างฆราวาสพระเถระก็เป็นสักแต่ว่าชื่อขึ้นมามันก็เลยหมดพ้นไปจากเหตุผลทั้งปวงเพราะว่ามันไปเจอเดิมที่มันไม่ได้เป็นอะไรขึ้นมาก่อนซึ่งไม่อาจกล่าวถึงตรงนั้นได้แต่ว่ากระบวนการการเรียนขันธ์ทั้งหมดสะท้อนไปสู่จากตรงนั้นแล้วก็การประสบการณ์ที่ไปเจอสิ่งนั้นเนี่ย มันทำให้ทวนกลับมาเกิดการเรียนรู้ในธาตุขันธ์ไปเรื่อยๆแบบอัตโนมัติขึ้นมาเอง มันก็เลยรู้สึกว่า ชีวิตมันก็ ไม่ได้แห้งแล้งหรือเศร้าหมองอะไรแบบนั้นแต่ว่ามันเป็นว่าเหมือนมันเป็นเราเดินอยู่ในห้องสมุดที่ของความว่างที่มันเมื่อเราแตะไปก็คือเหมือนว่าสำหรับคำว่าแตะของผมก็คือว่าไม่ใช่ไปทำแตะอย่างนั้นเพราะมันแตะไม่ได้มันไม่มีขอบแล้วตอนนี้มันไม่มีขอบหมายได้ว่าต้องตรงไหนเงี้ยแต่ว่า แตะก็คือคำว่าเหมือนว่าเราโยนิโสพอเรามีสัมมาทิฏฐิเห็นถูกแล้วเนี่ยมันโยนิโสน้อมเข้ามาที่ขันธ์ มันก็เลยไปรู้เรื่องขันธ์ หรือถ้าเกิดเราจะลองเล่นว่าเราเอาตรงนี้น้อมออกไปรู้เรื่องอื่นมันก็ไปรู้เรื่องอื่นแต่ว่า ก็รู้เรื่องอื่นก็ไม่ต้องไปทำก็ได้ <laughs> คือเอามาน้อมรู้เรื่องขันธ์ดีกว่าฮะก็เลยรู้สึกว่า ให้ภาคของการที่ดำรงชีวิตอย่างเป็นอิสระมากขึ้นครับแล้วก็ มันไม่แต่ก่อนเข้าใจว่าขันธ์เหมือนต้องไปทำลายหรือว่าเพื่อให้อุปทานดับภพชาติดับเห็นเป็นศัตรูอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้กลายเป็นว่าพอเราเห็นแล้วเนี่ย มันเป็นอุปกรณ์เรียนให้มันเกิดความอิสระไปเรื่อยๆอะครับ ครับ
เห็นความสำคัญของมรรคองค์แปดนะ
เห็นความสำคัญมากเพราะว่า ไม่น่าพระพุทธองค์ถึงไว้ข้อสุดท้าย คือมันเป็นเครื่องที่จะเอาไว้อยู่แล้วก็ขัดเกลาขันธ์น่ะให้
ใช่ ใช่
มัน
ถ้าหากเราไม่เอามรรคมันก็แค่ได้อริยสัจสาม
ครับ
เดี๋ยวนี้คนเห็นอริยสัจสามกันเยอะ แค่เห็นนิโรธดับแล้วทิ้งมรรคเลย
ครับ
ไม่เอามรรคองค์แปดเหลือแต่มรรคของตัวเอง เข้าใจไหม
ครับ
มรรคของตัวเองมีอะไรล่ะ มรรคง่าย
แล้วมรรคที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเกิดจากกระบวนการที่ไป กำหนดรู้ทุกข์และสมุทัยแล้วก็ไปแจ้งนิโรธนั่นแหละแล้ว มันไม่ใช่เป็นภาระของชีวิตแต่มันกลายเป็นชีวิตในอีกมิติหนึ่งอ่ะใน
ใช่
เหมือนว่าชีวิตที่มันไปมีกระบวนการการเรียนรู้อีกรูปแบบหนึ่งซึ่งสวนทางกับการเรียนรู้ทางโลกมากที่จะมี1 2 3 4หรือว่ามีกรอบมีระบบซึ่งทุกคนก็ต้องผ่านแบบนั้นมา
ใช่ ต้องผ่านหมดทุกขั้นตอน
ครับ
เพราะนี่คือการเรียนรู้มันเป็น step step ไปมันเป็นวิธีของเขา เหมือนนักเรียนที่เราต้องเรียนในครบชั้น เราจะครบหลักสูตรได้การปฏิบัติธรรมมันต้องปฏิบัติครบสูตร อริยสัจสี่คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคสติปัฏฐานสี่กายเวทนาจิตธรรม ไปเรียนแค่ธรรมอย่างเดียวเราไม่เอากาย ไม่ได้ต้องเรียนให้ครบสูตร สุดท้ายก็คือต้องเรียนให้หมด แล้วก็วางให้หมดในสิ่งที่เรียน ก่อนจะวางให้หมดเราต้องรู้ให้หมด ไม่ใช่วางทั้งๆที่ไม่รู้อะไรเลย ก็เรียกว่าวางแบบโง่ๆแล้วก็กลับมายึดแบบโง่ๆอีกแล้วก็เอามาใช้แบบโง่ๆว่าไม่มีอะไรเลยพูดได้ไม่มีอะไรแต่ใจยังยึดอยู่ นั่นคนพูดโง่แต่คนที่รู้แล้วไม่ต้องพูดหรอก มันรู้ที่ใจว่าไม่มีอะไรแล้วใจมันบอกเองว่าไม่มีอะไร ถึงพูดไปก็พูดแบบไม่มีอะไรเพราะมันมีอะไรแล้ว ใช่ไหม
พระอาจารย์ชานนท์ ชยนนฺโท ท่านเป็นพระป่าสายวิปัสสนากรรมฐาน มีนามเดิมว่าสมใจตรีสุวรรณ เกิดเมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน พ.ศ. 2502 ณ จังหวัดฉะเชิงเทรา ท่านมีพี่น้องทั้งหมด 10 คน โดยท่านเป็นบุตรคนที่ 3 พระอาจารย์ชานนท์อุปสมบทครั้งแรกที่วัดโพธาราม ตำบลบางพระ จังหวัดฉะเชิงเทรา ในปีพ.ศ. 2523 ต่อมาได้ปฏิบัติธรรมอยู่ในสายของวัดสังฆทาน จังหวัดนนทบุรี รวม 13 พรรษา เกิดเหตุจำเป็นที่ทำให้ท่านจำต้องลาสิกขา และเมื่อเสร็จสิ้นภารกิจทางโลกแล้ว ในวันที่ 6 เมษายน พ.ศ. 2544 พระอาจารย์ชานนท์ก็ได้ตัดสินใจกลับมาบวชอีกครั้ง เป็นพระธรรมยุตตามที่ได้ตั้งปณิธานเอาไว้ ณ วัดเทพนิมิตร อำเภอเมือง จังหวัดฉะเชิงเทรา ปัจจุบันพระอาจารย์ชานนท์ ชยนนฺโท ท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดป่าเจริญธรรม บ้านเขาไม้หอม ตำบลเกษตรสุวรรณ อำเภอบ่อทอง จังหวัดชลบุรี พระอาจารย์ชานนท์ท่านมีความตั้งใจที่จะนำคำสั่งสอนที่ถูกต้องมาเผยแผ่เพื่อโปรดญาติโยม เพื่อให้คนได้เกิดสัมมาทิฏฐิรู้แจ้งเห็นจริง ตามคำสั่งสอนของพระพุทธองค์